ครับสำหรับกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยซึ่งมีภารกิจหลักในเรื่องของการดูแลความปลอดภัย นะครับแล้วก็การดูแลนักท่องเที่ยวในทั้งในด้านการบริการและด้านอื่นๆนะครับเราก็ได้มีการเตรียมการไว้และก่อนล่วงหน้านะครับในช่วงที่ยังไม่เปิดประเทศนะครับในเรื่องของการทำ ฐานข้อมูลให้เป็นปัจจุบันนะครับการทำจุดเสี่ยงที่เราจะต้องมีการตรวจนะครับขณะนี้เรามีแบบการตรวจมาตรฐาน สิบเก้า แบบ ร่วมกับทางกรมการท่องเที่ยวนะครับกองพัฒนามาตรฐานความปลอดภัยในการที่จะออกตรวจสถานที่ที่มีความเสี่ยงแล้วก็กำหนดความเสี่ยงไว้แล้วก็จะมีการไปรีเช็คกลับเพื่อให้เขาปรับแก้นะครับมีการ มีทำป้ายเตือนนะครับสิ่งที่ควรต้อง นักท่องเที่ยวที่จะทำได้หรือทำไม่ได้นะครับแล้วก็มีในเรื่องของมาตรการของการใช้ตรวจเราก็มีการทำแผนการตรวจรวมทั้งมีการใช้ระบบฐานข้อมูลที่เป็น Big Data ในการที่จะ กำหนด แผนการตรวจสำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะป้องกันเหตุนะครับรวมทั้งในเรื่องของการปรับปรุงศูนย์ข้อมูล ต่างๆนะครับเช่นศูนย์ ฮอตไลน์สายด่วน หนึ่งหนึ่งห้าห้า ของเราซึ่งมีบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามสิบ คู่สายมี ห้า ภาษา ซึ่งสามารถรองรับกรณีที่นักท่องเที่ยวจะโทรมา ให้คำปรึกษาหรือร้องเรียนต่างๆและขณะนี้เราก็ได้เปิดนะครับ โปรแกรม Tourist Police I Alert You นะครับซึ่งขณะนี้ก็ขึ้นไปติดตั้งอยู่บน Thailand Pass ซึ่งท่านนักท่องเที่ยวต่างประเทศที่จะ เข้ามาในประเทศก็ต้องใช้โปรแกรม Thailand Pass เพื่อลงทะเบียนนะครับเขาก็จะเห็นว่าทางตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยมีแอปพลิเคชันอันนี้ซึ่งสามารถดาวน์โหลดและนำมาใช้ในประเทศไทยพร้อมครับพร้อมพร้อมยืนยันว่าพร้อมครับตำรวจท่องเที่ยวเคย ในสภาพเดิมนะครับเคยรับนักท่องเที่ยวได้อย่างที่บอกว่าทั้งปี สี่สิบ ล้านคนโดยเฉลี่ย นะครับซึ่งสามารถรองรับ ปัญหาได้แล้วก็หลังจากที่ดาวลงเราก็ได้มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องที่ได้นำเสนอไปแล้วนะครับผมเชื่อว่า จำนวนนักท่องเที่ยวที่กำลังทยอยเข้ามาเนี่ย ไม่น่าเป็นปัญหาเราพร้อมอาจจะพร้อมยิ่งกว่าในสมัยก่อนเพราะเราเอาได้รับบทเรียนจากการ จำนวนมากของนักท่องเที่ยวที่เข้ามานะครับในในรอบที่แล้ว มาเป็นตัวตั้งแล้วเราก็ได้วางมาตรการที่จะ ป้องกันเหตุต่างๆนะครับผมก็เชื่อว่า มีความพร้อมนะครับในการที่จะรองรับนักท่องเที่ยวในจำนวนมากๆเช่นในอดีตครับในความรู้สึกของนักท่องเที่ยวนะครับตำรวจท่องเที่ยวเนี่ย ในมอตโต้ก็คือ your first friend คือเป็นเพื่อนคนแรกของนักท่องเที่ยวมีปัญหา อะไร หรือจะปรึกษาตำรวจท่องเที่ยวพร้อมในการที่จะ ให้คำปรึกษาเหมือน เพื่อนคนหนึ่งเช่นเราไปต่างประเทศนะครับเราอาจจะไม่รู้จะไปหาใครนะครับจะไป โรงพัก อย่างไรดีหรือจะปะถามใครดี มาเลยเราพร้อมนะครับโทรมา เราจะมีคนช่วยท่านนะครับอันนี้เกิดทำให้เกิดความเชื่อมั่นและเป็นมาตรฐาน ที่นักท่องเที่ยวจะสามารถที่จะ มั่นใจได้ว่าการเดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยนะครับจะได้รับความปลอดภัย และก็สามารถทำให้เกิดความเชื่อถือในระดับนานาชาติได้ครับตามตามไทม์ไลน์เนี่ยก็มองว่าหลังจาก ต้นปีหน้าเป็นต้นไป การเดินทางของนักท่องเที่ยว จะเริ่มเข้ามานะครับซึ่งขณะนี้ก็มีการเข้ามา พอสมควรนะครับหลายหมื่นคนแล้วแล้วก็ก็เป็นผลดีมีการติดเชื้อโควิดไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับในระบบต่างๆทั้ง Test and Go หรือ Quarantine ต่างๆนั้นก็ก็ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะนั้น ในเรื่องการรองรับตรงนี้ในเรื่องมาตรฐานสาธารณสุขก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องมีการ ช่วยกันนะครับซึ่งตอนนี้เรามีมาตรฐานชาและชา plus นะครับแล้วก็ ชา plus Extra เนี่ยครับก็คือตามมาตรฐานประกอบการสิบประเภทเนี่ย ก็มีการเร่งรัดนะครับขณะนี้เราก็มีการ ประสานกับทางชา plus Manager ก็คือมีผู้จัดการของชา ในสถานที่ต่างๆในการที่จะ คอยควบคุมในเรื่องมาตรฐานรวมทั้งหากมีข้อ แนะนำหรือในเรื่องของปัญหา ตำรวจท่องเที่ยว มี ผู้รับผิดชอบอยู่ซึ่งเราสั่งไปแล้วว่าในโรงแรมต่างๆใครรับผิดชอบอย่างไรก็จะประสานกันเช่น ถ้ามีนักท่องเที่ยวซึ่ง หายไปพลัดหลงให้รีบแจ้งโดยทันทีเขาก็สามารถที่จะประสานตรงนี้เราได้ทำให้มีความเชื่อมั่นนะครับและผมก็เชื่อว่าพอหลังจาก ต้นปีหน้าเป็นต้นไปถ้าสถานการณ์โควิดเนี่ยไม่มี ความรุนแรงเพิ่มขึ้นนะครับจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยก็จะกลับมาสู่ประเทศไทย มากมายอย่างแน่นอนครับ แอปพลิเคชัน Tourist Police I Alert You นะครับก็จะเน้นในการให้บริการกับนักท่องเที่ยวนะครับเพราะว่าเรามีศูนย์หนึ่งหนึ่งห้าห้าเป็นตัวเป็น center กลางนะครับแอปตัวนี้เมื่อเขาโหลดแล้วเนี่ยครับแล้วถ้าเขามีปัญหาเขาสามารถกด ครั้งเดียวนะครับสัญญาณก็จะเกิดปรากฏว่าเขาอยู่ตรงจุดไหนพิกัดไหนนะครับแล้วก็ตำรวจ ท่องเที่ยวเนี่ยที่อยู่ประจำที่ศูนย์หนึ่งหนึ่งห้าก็จะโทรกลับไปซึ่งเรามีภาษาอย่างที่บอกที่สามารถที่จะสื่อสารกันได้สอบถามความต้องการหรือว่ามีอุบัติเหตุหรือมีเรื่องของอาชญากรรมตำรวจท่องเที่ยวก็จะได้ดำเนินการต่อขั้นตอนต่อไปได้เลยทันทีโดยเร็วครับคือคือตอนนี้เราได้มีการทดสอบระบบอย่างต่อเนื่องนะครับเราก็พบว่ายังไม่พบปัญหาในเรื่องของการที่ ผู้ใช้บริการจะติดต่อเข้ามานะครับแต่ว่าถ้ามีจำนวนจำนวนมากขึ้นก็จะมีการตรวจสอบเรามีการตรวจสอบทุกวันนะครับว่ามีการรับแจ้งเข้ามาเท่าไหร่ปัญหาเรื่องอย่างใดและผลการดำเนินการไปได้ดำเนินการตามนั้นหรือไม่ภายในเวลาที่เรากำหนดไว้ครับ คืออย่างที่บอกแอปเนี่ย
เข้ามาหาตำรวจเข้ามาปุ๊บผมเดินเข้ามาครับ
แอปเนี่ยหนึ่ง ถ้าไปเปิดนะครับไปไปเปิดดูเนี่ยไปเปิดดูเนี่ยมันก็จะมี มันก็จะมี ข้อมูลนะครับเราก็สามารถที่จะแชท ก็ได้ นะครับแชทข้อมูลก็จะขึ้นมาที่เบสของตรงนี้สองสามารถที่จะ ร้องเรียนร้องทุกข์ นะครับรวมทั้งโทรศัพท์ก็ได้ซึ่งเมื่อกดเข้าไปเนี่ยจะรู้เลยพิกัด ของเขายืนอยู่ตรงไหนอย่างไรอันนี้จะทำให้เราเนี่ย สามารถไปในจุดนั้นได้โดยเร็วสำหรับสำหรับแอป Tourist Police I Alert You เนี่ยนะครับเพิ่งเปิดใช้เมื่อเดือน ตุลาที่ผ่านมานะครับเราใช้เริ่มใช้จริงๆประมาณ สิบห้าพฤศจิกายน เมื่อสิบห้าวันหรือราวๆนี้ ในการเปิดและเข้ามาในแอปของ Thailand Pass นะครับซึ่งขณะนี้ มันสามารถโปรแกรมนี้สามารถโหลด ในระบบ Android ได้ แต่ปัญหาคือ iPhone ก็คือระบบ ของเนี่ย iPhone เนี่ยนะครับ กำลังจะดำเนินการให้เสร็จสิ้นภายในวันที่หนึ่งมกราคมที่จะถึง ซึ่งนักท่องเที่ยวจากยุโรปหรือต่างชาติเนี่ยบางทีก็จะใช้ระบบ iOS เนี่ย ก็จะมีส่วนหนึ่งเพราะนั้นเนี่ยช่วงนี้ยังเป็นช่วง กำลังจะทำให้ครบสมบูรณ์ภายในหนึ่งมกราคมที่จะถึงนี้ครับ คือคงไม่ได้บังคับนะครับแต่ว่าจะเป็นการประชาสัมพันธ์ รวมทั้งแนะนำซึ่งขณะนี้ก็มีการพยายามที่จะประชาสัมพันธ์เช่นตามสนามบิน ตามร้านจำหน่ายซิมโทรศัพท์ในสนามบิน นะครับหรือสื่อโฆษณาต่างๆร่วมกับภาคเอกชนนักท่องเที่ยวเมื่อเข้ามาแล้วมาซื้อซิมเมืองไทย ในซิมอาจจะมีกระดาษ นอกจาก ให้แจ้งด้วยว่า จะมี แอป Police Alert You เนี่ยซึ่งทางตำรวจท่องเที่ยวได้มีขึ้นเนี่ยใช้ในกรณีที่ท่านอยู่ในประเทศไทย นะครับสามารถ แจ้งเหตุฉุกเฉินสามารถขอความช่วยเหลือ สามารถปรึกษาหารือหรือร้องเรียน ได้นะครับรวมทั้งหมายเลขโทรศัพท์ของหนึ่งห้าห้าที่ ได้แจ้งไปนะครับให้เขาสามารถอุ่นใจที่ว่า มี ตำรวจท่องเที่ยวเป็นเพื่อนคนแรกที่จะ ให้ความช่วยเหลือเขาครับเรามีเรามีล่าม ภาษาห้าภาษาณปัจจุบันซึ่งกำลังจะปรับให้เป็นอัปเดตในเรื่องของข้อมูลของนักท่องเที่ยวที่เข้ามานะครับเรามีภาษาจีน อังกฤษ ญี่ปุ่น เกาหลี นะครับรัสเซีย นะครับตอนนี้เรากำลังจะดูว่าแนวโน้มของชาติที่เข้ามาเป็นยังไงเช่นอาจจะ ถ้าเป็นขณะนี้จีนอาจจะน้อย นะครับก็อาจจะมีการ ดำรงไว้แต่อาจจะมีการเพิ่มภาษาอื่นๆเช่นอาจจะเป็นฝรั่งเศสเข้าไปเพราะเราใช้การจ้าง จ้างจ้างผู้ที่เชี่ยวชาญในเรื่องภาษาซึ่งสามารถพูดและโต้ตอบได้มารับโทรศัพท์คือในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับก็ จริงใน งบประมาณปีหน้าที่เราจะมีการ ได้รับศูนย์ข้อมูล Data Center ซึ่งเป็นศูนย์รวบรวมข้อมูลขนาดใหญ่นะครับที่จะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดเข้ามาประมวลผลซึ่งจะตั้งในอาคารใหม่ของกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวโดยงบประมาณของกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาครับซึ่งจะเป็น Data Center ที่ใหญ่ในการประมวลข้อมูลทั้งหมดนะครับในการติดต่อสื่อสารและในการที่จะวิเคราะห์เพื่อที่จะให้ เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้รู้ว่าแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรซึ่งเราเชื่อว่าการเตรียมการและก็ถ้ามีศูนย์อันนี้เกิดขึ้นก็ทำให้งานในการป้องกัน และดูแลนักท่องเที่ยวเนี่ยน่าจะมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้นครับณตอนนี้จะเป็นส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องปรึกษา ปรึกษาในเรื่องเส้นทางในเรื่องของไปรับทานอาหารแล้วมีปัญหาในเรื่องการตกลงเรื่องราคาเรื่องอะไรหลายๆอย่างซึ่งบางเรื่องเขาสื่อสารกันไม่ได้เราก็มีการ conference สามสายนะครับระหว่างนักท่องเที่ยวแล้วก็ตำรวจนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ตรงนั้นรวมทั้งเราก็มีการให้ตำรวจ สถานีท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้เคียงนะครับไปดำเนินการ นะครับหรือมีกรณีร้องเรียนว่านักท่องเที่ยวโดนกระทำตรงนั้นตรงนี้เราก็จะจัดกำลังตำรวจเข้าไปในเรื่องของการป้องกันแล้วก็จับกุมได้ถ้ามีความผิดครับ คือต้องบอกว่าตอนนี้ ปัญหาได้หายไปในช่วงที่ มีสถานการณ์โควิดและตอนนี้ก็พบว่าพวกผู้ประกอบการก็เริ่มกลับมานะครับเช่นบริการให้รถเช่าบ้างอะไรบ้าง ต่างๆนะครับก็เริ่มมาแล้วแต่ว่าปัญหาก็ยัง ไม่ได้มากมายเหมือนเหมือนเหมือนเก่าก่อนนะครับซึ่งเราก็ได้วางวางป้องกันในจุดที่มีความเสี่ยงที่เราพบเคยกันเคยพบการกระทำผิดเช่น สมัยก่อนเนี่ยอาจจะมีการหลอกนักท่องเที่ยวไปดู เข้าไปชมในเขตพระบรมมหาราชวังหรือไปท่าน้ำต่างๆแล้วก็ปล่อยนักท่องเที่ยวอันนี้เราก็ให้ตำรวจสายตรวจของท่องเที่ยวเราเองเนี่ยมีการ ตรวจตราบริเวณนั้นด้วยแล้วก็ปรากฏกายนะครับรวมทั้งอย่างที่บอกว่าเขาสามารถที่จะติดต่อ ของเราได้ง่ายขึ้นในการที่เราจะเข้าไปแก้ปัญหา อันนี้ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็มีการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นตำรวจท้องที่เอง หรือตำรวจสตมนะครับในการที่จะเอาข้อมูลในเรื่องของ อาชญากรรมท้องถิ่นที่เกิดขึ้นนะครับหรือว่าเรื่องของการเอารัดเอาเปรียบนักท่องเที่ยวด้วยกันเองหรือนักท่องเที่ยวกับชาวต่างประเทศ ในชาติอื่นหรือชาติเดียวกันมาเป็นฐานข้อมูลที่เราจะในการวิเคราะห์ว่าจะดำเนินการในการจะป้องกันเหตุอย่างไรการที่จะยั่งยืนได้นะก็หนึ่งก็ต้อง พยายามไม่ให้มีโอกาสเกิดขึ้นอันที่หนึ่งก่อนนะครับก็คือเรื่องของการที่จะป้องกันเหตุที่จะให้เกิดขึ้นได้ง่ายนะครับก็คือความเสี่ยงต่างๆเพราะฉะนั้นเราจึงมีการสำรวจความเสี่ยงว่าเป็นมีความเสี่ยงจุดนั้นเรื่องอะไรยังไงและหาทางป้องกันโดยให้สถานีพื้นที่เนี่ยไป ไปวางมาตรการนะครับและสองเนี่ยถ้ามีการ กระทำขึ้นมาขึ้นมาจริงก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายโดยเร็วอันนี้คือของเราก็จะยืนยันว่าเราก็ต้องดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องที่เอาเปรียบนักท่องเที่ยวนะครับจนถึงที่สุดครับ คือปัญหาที่เกิดขึ้นในเรื่องของอาชญากรรมเนี่ย ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับโดยท่านผบตรเนี่ยก็ได้มีการกำหนดมาตรการในเรื่องของการ ระดมป้องกัน นะครับหรือมีการระดมป้องกันอาชญากรรมเป็นช่วงๆนะครับซึ่งตำรวจท่องเที่ยวเองเนี่ยก็มีการร่วมระดมป้องกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับในสถานที่ที่มีการวางแผนการป้องกันไว้หรือมีการบูรณาการกำลังในการจับกลุ่ม รวมทั้งบูรณาการกำลังกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเราก็มี ทั้งตำรวจ ท้องที่ตำรวจหน่วยอื่นนะครับรวมทั้งเรามีอาสาสมัคร ของตำรวจท่องเที่ยวเองทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติประมาณอีก สองพัน คน นะครับที่จะเป็นหูเป็นตาแล้วก็แจ้งเบาะแสแจ้งข่าวสำหรับ ให้ตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยได้รับรู้รับทราบว่าปัญหาที่ จะเกิดขึ้นหรือเคยเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะดำเนินการยังไงซึ่งเรามีการให้สถานีเนี่ยไป จัดประชุมหรือระดมความคิดเห็นในส่วนเรื่องของ อาชญากรรมในส่วนเรื่องของการป้องกันให้ให้เป็น ปัจจุบันครับ ในเรื่องของพรบควบคุมธุรกิจนำเที่ยวหรือมัคคุเทศก์เนี่ยนะครับก็ขณะนี้มันยังไม่มีการดำเนินการเนื่องจากว่านำเข้ามาของทัวร์เนี่ย สมัยก่อนมีขณะนี้ไม่มีแต่อย่างที่บอกว่ามันก็ขึ้นกับโอกาสและเวลายกตัวอย่างทัวร์ศูนย์เหรียญในสมัยก่อนก็อาจจะเกิดจากการที่พยายามนำนักท่องเที่ยวที่ไม่มีคุณภาพ เข้ามาเมืองไทยโดยหวังผลประโยชน์นะครับแต่วันนี้นโยบายของของประเทศเราก็เปลี่ยนไปว่าเราต้องการ มีนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพแล้วก็ในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมธรรมชาติรักษาวัฒนธรรมนะครับอันนี้ผมก็เชื่อว่าทางกระทรวงท่องเที่ยวเองการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและสำนักสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยซึ่งเราได้มีการพูดคุยและก็ประชุมกันอยู่สม่ำเสมอนะครับก็คงจะต้องมากำหนดในเรื่องนี้ซึ่งได้กำหนดแล้วในเรื่องของการดูแล มัคคุเทศก์หรือบริษัทอินบาวทั้งหลายหรือบริษัทนำเที่ยวหรือบริษัทอื่นๆที่เกี่ยวข้องครับ เช่นกันครับคนไทยเนี่ยก็ตำรวจท่องเที่ยวก็มีบทบาท นะครับในการที่ดูแลในเรื่องของการท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับเรามีสถานีย่อยอีกประมาณร้อยกว่าแห่ง หนึ่งร้อยสามสิบแห่งตามแหล่งท่องเที่ยวซึ่งตำรวจท่องเที่ยวเนี่ย ก็ดูแลนะครับอย่างที่บอกว่ามีการไปประเมินความเสี่ยงในการป้องกันเหตุมีการออกตรวจนะครับมีการไปตรวจสอบไม่ให้มีการเอารัดเอาเปรียบเช่นแท็กซี่หรือรถขนส่งหรือร้านอาหารดูแลนักท่องเที่ยวตลอดรวมทั้งโครงการของรัฐบาลต่างๆนะครับเช่นไทยเที่ยวไทยระยะที่สามซึ่งจะมีการเชิญชวนให้คนไทยนะครับไปใช้ บริการซึ่งจะรัฐบาลก็จะสนับสนุนให้ในเรื่องของค่าโรงแรมค่าอาหารต่างๆนะครับซึ่ง เราก็ดำเนินการอยู่ซึ่งขณะนี้ก็มีข้อมูลนะครับว่า มีบางโรงแรมที่พัก มีการพยายามที่จะทำการทุจริตเช่นโครงการก่อนเรากับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จะตรวจทุกโรงแรมนะครับที่ลงทะเบียนไว้นะครับแล้วก็สำหรับโรงแรมที่มีพฤติการ ว่าจะกระทำผิดถ้าหากพบ ว่ามีการกระทำผิดแล้วก็จะถูกดำเนินคดี เยี่ยงอย่างว่าถ้ากระทำผิดก็ต้องรับโทษไปครับสำหรับคนไทยเนี่ยที่มีการรับข้อมูลเข้ามานะครับ ก็จะเป็นปัญหาในเรื่องของ การ ในเบื้องต้นเลยจะสอบถาม นะครับในช่วงที่ผ่านมาเปิดหรือยังเปิดเมื่อไหร่ ปิดไหมมีเคอร์ฟิวไหมโรงแรมอะไรยังไงนะครับในเบื้องต้น ส่วนหลังส่วนหลังต่อมาในคนไทยก็จะจะโอเคนะครับคือหมายถึงว่าเขาก็สามารถติดต่อพูดคุยได้ก็จะเป็นตำรวจ ท้องที่เป็นส่วนใหญ่ ตำรวจท้องที่เองก็มีเบอร์เบอร์ของเขาเองเช่นเบอร์หนึ่งเก้าหนึ่ง ซึ่งสามารถใช้บริการ ได้สำหรับคนไทยพูดกันก็เลือกใช้ได้ครับของเราเนี่ยจะเป็น เบอร์หนึ่งหนึ่งห้าห้าครับซึ่งอย่างที่บอกว่าอาจจะเน้นในเรื่องของความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติแต่ว่าคนไทยก็คือตำรวจคนหนึ่งเราก็คือตำรวจคนหนึ่งที่เข้าไปใช้บริการเข้าไปดูแลได้เช่นเดียวกันครับ จริงๆแล้วหนึ่งหนึ่งห้าเนี่ยรับทุกเรื่องเลยครับ มีโทรคนไทยก็โทร หนึ่งหนึ่งห้าเนี่ยเหมือนหนึ่งเก้าหนึ่งของท้องที่ทั่วไป เพียงแต่ว่า หนึ่งหนึ่งห้าเนี่ยเราพร้อมรองรับกับ นักท่องเที่ยว อีก step หนึ่งในเรื่องของภาษา ในเรื่องของแหล่งข้อมูลการท่องเที่ยวในเรื่องของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่เกิดขึ้นเพื่อแยกเป็นการเฉพาะ นะครับแต่ว่าแต่ว่าคนไทยก็มาใช้บริการเยอะซึ่งปัจจุบันคนไทยก็ใช้บริการเยอะ ปัจจุบันเยอะมากนะครับวันหนึ่งประมาณเกือบ ห้าพัน รายที่โทรเข้ามา ทั้งโทรสอบถามทั้งขอความช่วยเหลือทั้งขอให้คำแนะนำ นะครับแต่สอบถามเยอะจะไปเที่ยวเชียงใหม่เอ๊ะวนอุทยาน เปิดยัง นะครับเราก็ติดต่อให้นะครับเราก็สามารถติดต่อให้ อาจจะถามไปที่สถานีเชียงใหม่หรือที่ศูนย์ ที่เราเรามีข้อมูลนะครับซึ่งบางทีหนึ่งเก้าหนึ่งก็อาจจะ อาจจะมีข้อมูลสู้เราไม่ได้ แต่ว่าถ้าเป็นอาชญากรรมเราก็สามารถโยงสัญญาณเข้าไปที่ศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งนะครับรถชนรถ อุบัติเหตุนะครับก็สามารถโทรเข้าไปเราก็โยงคู่สายสามสายส่งเข้าไปที่หนึ่งเก้าหนึ่งได้ เพื่อแจ้งข้อมูลก็คือ ก็ทำได้ทั้ง ทั้งหมดทั้งคนไทยคนต่างชาติรวมทั้งจะเป็นเรื่องทั่วไปเรื่องอาชญากรรมเราก็พร้อมครับพร้อมจริงๆเนื่องจากว่าเราใช้บริการของบริษัทเอาซอร์สในการรับโทรศัพท์โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมีเวรควบคุม ซึ่งเจ้าหน้าที่จะต้องประจำ ในศูนย์ซึ่งมีสามสิบคู่สายนะครับบริษัทเอกชนจะต้องรับผิดชอบในส่วนนี้ซึ่ง ซึ่งค่อนข้าง นะครับจากที่ผ่านมาก็มีการตรวจสอบโดยตลอดก็ยังไม่พบว่าปัญหาเกิดขึ้นแต่เสาร์อาทิตย์กลางค่ำกลางคืน ก็ สามารถติดต่อได้ครับยืนยันครับแต่ถ้าติดต่อไม่ได้ก็ยินดีเราก็จะมี การดำเนินการกรณีถ้ามีความผิดพลาดเกิดขึ้นครับก็ไม่เกิน สามสิบวินาทีนะครับพอสัญญาณดังปุ๊บอาจจะมี คำพูดหนึ่งๆแล้วเราก็สามารถพูดต่อได้เลยก็จะมีที่รับสายเลยคือคือถ้าเป็นศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งเขาก็จะแบ่งพื้นที่นะครับเช่นถ้าในเขตชุมชนเมืองเจ็ดนาทีตำรวจไอ้ตรวจจะต้องไปหรือนอกเขตชุมชนเป็นสิบห้านาทีนะครับแต่ของเราดูเป็นในเรื่องของที่แต่ละเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช่นสอบถาม อันนี้ก็ ไม่มีปัญหาอาจจะต้อง มีเวลาพอสมควรซึ่งไม่ยากนะครับแต่เป็นเรื่องอาชญากรรมอันนี้ต้องด่วนอันนี้ก็มีความรวดเร็วในการที่จะประสานงานซึ่งก็กำหนดหลักการเช่นเดียวกันนะครับว่าโอเคเมื่อ สัญญาณเกิดขึ้น สัญญาณเกิดขึ้นเราจะเรียกโอนไปที่สถานีท่องเที่ยวที่ใกล้เคียงให้ดำเนินการนะครับซึ่งหลักการก็คือไม่เกินสิบนาทีก็ต้อง ตอบกลับมาได้ว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ย ได้ดำเนินการอะไรไปบ้างนะครับเช่นแนะนำนักท่องเที่ยวหรือเข้าไปพูดคุยเจรจาหรือบางเรื่องเราสามารถทำได้ทันทีเช่นคุยกันสามคู่สาย เช่นเขาขึ้นแท็กซี่แล้วก็พูดไปรู้เรื่องกับแท็กซี่ก็คุยต่อต่อเนื่องกันได้เลยครับเราเราดูจากสถิติการการโทรนะครับแล้วเขาจะมีข้อมูลว่านักท่องเที่ยวชาติไหนโทรโทรมาเรื่องอะไรซึ่งเราจะเห็นว่าข้อมูลพวกนี้ เรามีการวิเคราะห์ นักท่องเที่ยวเองก็ส่วนหนึ่ง ชาวต่างชาติที่ไม่ใช่นักท่องเที่ยวเช่นอยู่ ในประเทศไทยเป็นการชั่วคราวเนี่ยก็ใช้บริการเยอะครับ ในการที่ใช้ หนึ่งหนึ่ง ห้าห้าเนี่ยเป็นเหมือนล่ามในการที่สื่อสารบางครั้งพูดกันไม่รู้เรื่องหรือบางครั้งมีปัญหา บางทีโทรไปโรงพักหนึ่งเก้าหนึ่งก็อาจจะ เรื่องภาษาอาจจะไม่ชำนาญเท่าเราทางเราดีกว่าเขามาใช้บริการเยอะครับ ผมก็ยังมองว่าหนึ่งเนี่ย ปัญหา การท่องเที่ยวที่เกิดขึ้นนะครับมันก็จะควบคู่ไปกับ ความไม่ปลอดภัยอย่างที่บอก worst case อย่างเช่นนักท่องเที่ยว ต้องมาเสียชีวิตอันนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องที่กระทบต่อภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว นะครับทุกครั้งเราจะพบว่า พอมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนักท่องเที่ยว ต่างชาติจะ drop ลงหรือเปลี่ยนเส้นทางเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องป้องกัน นะครับในเรื่องไม่ให้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้น ก็พยายามในการที่จะ ปรับ การดำเนินการในการแจ้ง นะครับอย่างที่บอกมีการแจ้งให้เร็วขึ้นได้มีการรู้พิกัดโดยใช้แอปพลิเคชันเข้าไปช่วยนะครับมีการ ปรับในเรื่องของฐานข้อมูล ไปสำรวจความเสี่ยงน้ำตกชายหาด ใครรับผิดชอบ นะครับผู้รับผิดชอบ เราไปตรวจแล้วพบว่าเช่นมีความเสี่ยงบริเวณ หน้าผานี้อันตรายต้องมีป้ายดูดน นะครับเช่นท่านทำอะไรได้แค่ไหนอย่างไร นะครับ ก็จะพยายามลดความเสียหายกับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาซึ่ง ซึ่งเขาต้องมาพักผ่อนเขาก็มาเจอเหตุการณ์ที่เขาต้องมาสูญเสียซึ่งถือเป็น worst case เลยอันนี้เรา พยายามป้องกันให้น้อยที่สุดไม่ให้ไม่ให้มีโอกาสเกิดขึ้นเว้นแต่ว่าเขา ป่วยเองอะไรเองอันนี้ อันนี้เราก็มีอย่างที่บอกมีช่องทางในการที่จะให้เราติดต่อ หาแพทย์ หรือให้ความช่วยเหลือต่างๆก็มองเห็นในวิกฤตของโควิดการที่นักท่องเที่ยวได้น้อยลง นะครับเราก็สามารถที่จะเตรียมความพร้อม นะครับในเรื่องสิ่งที่เราค้างค้างมาจากการที่เราต้องดูแล นักท่องเที่ยวปีละประมาณ สี่สิบ ล้านคนเนี่ยนะครับ แล้วใช้เวลาที่เรามีโอกาสเนี่ยในการที่จะ ปรับ นะครับ ปรับรูปแบบกับการทำงาน ปรับวิธีคิด ปรับแนวทาง เพื่อ แก้ปัญหาที่จะเกิดขึ้นที่เรายังไม่ได้แก้รวมทั้งในอนาคตข้างหน้าครับ คือจากกระทรวงท่องเที่ยวเองและการท่องเที่ยวประเทศไทยก็มีความพยายามนะครับในการที่จะ ดึงนักท่องเที่ยวคุณภาพ เข้ามา แต่อย่างที่บอกว่า คงต้องมีเวลานะครับ มีเวลาเพราะว่าการเข้ามาในสถานการณ์ การท่องเที่ยวแบบ New Normal เนี่ยแบบใหม่เนี่ย มันจะต้องมีขั้นตอนพอสมควร เพราะฉะนั้นเราต้องปรับ ในเรื่องของต่างๆ ในเรื่องของความปลอดภัย ในเรื่องของมาตรฐานสาธารณสุข เช่นมีการใช้ ระบบชาอะไรเข้ามา ซึ่งตอนนี้ก็อาจจะมีขลุกขลัก แต่ต่อไปเนี่ยถ้ามีความเชื่อมั่นตรงนี้ ผมเชื่อว่านักท่องเที่ยวเนี่ยอยากมาเมืองไทยแล้วครับ อยากมาเมืองไทย เมืองไทยเป็นแหล่งทองแหล่งสวรรค์ที่เขาจะมาพักผ่อนในเรื่องของอากาศชายหาดทะเลหรือ ภูเขาน้ำตกต่างๆ ครับสำหรับการท่องเที่ยว ที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ ทั้งการท่องเที่ยวในประเทศ การท่องเที่ยวที่จากต่างประเทศ ทางกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวขอให้คำยืนยันพร้อมที่จะ ให้การบริการนะครับกับนักท่องเที่ยวทั้งหมดนะครับ อย่างที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับ ในเรื่องของการที่เรามี ศูนย์ฮอตไลน์สายด่วน หนึ่งหนึ่งห้าห้า เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ รวมทั้งแอปพลิเคชันสำหรับบริการนักท่องเที่ยวในการแจ้งเหตุ ในการ ให้คำปรึกษาหรือร้องเรียนต่างๆ ทางแอป Tourist Police I Love You ซึ่ง สำหรับแอปนี้เพิ่งเริ่มเปิดบริการ ขณะนี้สามารถใช้ได้ในระบบ Android แต่หลังวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถโหลดแอปนี้ได้ทั้ง iOS และ Android นะครับ ซึ่ง แอปนี้จะช่วยให้การแจ้งเหตุเมื่อพบเหตุหรือต่างๆ ทาง ผู้ ที่จะใช้นักท่องเที่ยวหรือประชาชนคนทั่วไป ก็สามารถใช้ได้ เรายืนยันครับ ในการที่จะ ให้บริการกับนักท่องเที่ยว ทั้งคนไทยและคน ต่างชาติทุกชาติครับ